เทย่า สถานที่เนี้ยทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมมาลูก
ก็คือจะมีเจ้าแม่ ก็คือเขาอะจะไม่ได้ชื่อว่าเจ้าแม่ทับทิมมาก่อน ตอนที่เขาเกิดเป็นคน เขาชื่ออะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้แต่ครูเล่ามา เป็นคนจีน แล้วเขาอะก็เป็นอะไรไม่รู้ สามารถรักษาอะไรได้ แล้วก็เรียนเก่งช่วยทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วพอเสร็จแล้ว ประมาณ หนูจำไม่ได้ว่า20กว่าหรือ30กว่าเขาก็ ตาย ตายเร็ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแล้วก็ ตอนที่ตายไปแล้วไม่รู้กี่ปีอะอยู่ดีๆ ก็มีคนมาเห็นขอนไม้ตกอยู่ตรงนั้นอะ แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็ไปดูมันเหมือนขอนไม้หน้ามันจะเป็นรูปคน แล้วเขาก็มองมันเหมือน เจ้าแม่ทับทิม แล้วเขาก็ มาแกะสลักเพิ่มแล้วก็มาสร้างศาล
อืม
เนี่ยเจ้าแม่ทับทิมก็จะอยู่ใน ก็จะโดนเก็บไว้อยู่
อืมแล้วที่นี่สำคัญ กับชุมชนนี้ยังไงอะลูก
ก็ส่วนมากชุมชนนี้ก็จะมีพวก เชื้อสายจีนเยอะ ก็เลยจะชอบมัน ดูที่นี่แล้วก็ตรงนี้จะมีพวกคนจีนด้วย
อืม
ไปแล้ว โรงเก็บเรือ
โรงเก็บเรือเหรอ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
โรงเก็บเรือแสดงว่าเอาไว้เก็บเรือปะ แล้วงี้จอดรถได้ไหมลูก
ไม่ได้มันจะมีเรืออย่างนี้ไงคุณพ่อ
อ๋อแล้วมันเป็นเรือของใครอะที่มาเก็บตรงเนี้ย
ของเจ้าของ
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นบ้านเขาด้วยอยู่ข้างนอก
เหมือนคนมีโรงรถอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของเขาก็เป็นโรงเรือ เนี่ยเดินดีๆนะ
ตรงนี้จะขยะเยอะ นี่ไงสวนส้ม
อันนี้เหรอคะสวน
สวนส้มใครอะ
สวนส้มลุงสมจิต
ลุงสม
แต่ครูบอกว่าให้เรียก ว่า สา
แล้วเข้าไปเด็ดกินได้ปะ ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ทำไมครับ
เขาไว้ปลูกเขาไม่ได้กิน
เอาก็หนูบอกสวนส้มปลาก็เปรี้ยวปากเลย
เขาบอกว่าส้มที่เนี่ยคือมันเคยเป็น มันจะอร่อยหวานดีเพราะว่ามันเคยเป็นน้ำจืดมาก่อนแล้วน้ำเค็มมามันจะนี่ไง
อ่าอ่าอ่า น้ำเค็มมันอะไรลูกยังเล่าไม่จบเลย
มันจะเรียกว่านะ รักจืดรักเค็มคือมันจะทำให้ผลไม้อร่อย
อืม
นี่ร้านขนมไข่
อ่า ไม่แล้วสวนส้มอันนี้คือเขายังไงเขาไปเด็ดฟรีได้หรือว่าเป็นของ
ไม่ได้ เป็นของเขา
อ๋อเหรอ
นี่ร้านขนมไข่
อืม
ขายแต่ขนมไข่เหรอ
ขายอย่างอื่นด้วยมาเร็ว
คุณลินซื้อขนมไหมคะ
มีน้ำด้วยนะ
เอาน้ำไหมคะซื้อน้ำอ่ะเข้าไปสิ
ว้าว
อันนี้ป้าทำมากี่ปีแล้วครับป้า
ทำเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
สิบสิบปีสุดยอด
เดินมาจากศาลเจ้าเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวว่ารถมา
ใช่ครับจอดที่ศาลเจ้าครับ
รถมาถึงนี่ได้นะคะ
เอาไปจอดศาลเจ้า
เมื่อวันก่อนมาภาคสนาม
ค่ะลูก นี่คืออะไรบอก
ยอจับปลาคือเขาจะเอาลงไปแล้วพอเสร็จแล้วประมาณหนึ่งแล้วมันจะมีเหมือนปลาแล้วเขาก็จะกระโดดขึ้นมามันก็จะมีปลาแล้วก็เก็บได้
อืม เฮีย่าข้างหน้าเป็นวัดอะไรอะลูก
วัดพุทธหรือเปล่า
พุทธอะไร
พุทธบูชา
หรอสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่อะลูก
ไม่รู้
พี่อย่าเหยียบ
แล้ววัดนี้สำคัญ
มาแล้วอย่าเหยียบขี้นะ
ระวังระเบิด
วัดนี้ วัดนี้เก่าแก่ไหมลูก
ไม่รู้
เอา
แล้ววัดนี้สำคัญกับชุมชนนี้ไหม
ไม่รู้
ย่า
ไม่รู้จริง
งั้นเรา
อย่าดมนะกั้นหายใจ สูงฟ้าสูงฟ้า ไปเดินไปเลย อันนี้อะไรลูก
ปลาเขามีปลาขาย นี่สิ
ใช้ทำอะไรอันนี้ใช้ทำอะไร
ไม่รู้
ไม่ซื้อไปทำอะไรอันเนี้ยคนซื้อไปทำอะไร
เรีย มีดินมาคะเรีย
ใช่ไหม
ขยับแล้ว
นะลูก
ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆเหมือนเมื่อกี้เขาจะไว้ทำ ทางให้คนขึ้นเรือ
ตรงไหนลูกชี้หน่อย
เมื่อกี้เดี๋ยว ข้างหน้า
พี่ย่าว่าเขาขายอุปกรณ์อะไรลูก
เข้าแล้ว
ทำขนม
ไม่ใช่ น่าจะพวกช่องค่ะเนี่ยมันจะเดี๋ยวอีกร้านหนึ่งอะค่ะมันจะมีตะกร้า แล้วคือมันจะให้ส่งของใกล้มันก็ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยว
มีแมวมีก้างปลา
ใช้อุปกรณ์ก่อสร้างเปล่าพี่ย่าที่มีเราผ่าน
น่าจะใช่ ช่องที่ไว้ให้เรือขึ้น
ช่องไหนลูก
ตรงนี้
อืม
ได้ไหมอะ ปลาเยอะ
ไม่เห็นมีแมงมุมอ่ะ
ตรงนั้นใช่ไหม
เนี่ย
ป้าช่วยย่าถือโค้กได้ไหม มันตกใจ อยากให้อาหารปลา
ปลาอะไรอะพี่
อยากให้อาหารปลา
ไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้มันลอยขึ้นมาแล้ว
น้ำกระเด็นมาถึงนี่เลย
ถอยมาถอยมาลูกถอยมา
ตรงนี้น่าจะมีลองดู ไม่ได้
พี่ดูวิธีการนะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่ไอตะข่ายเนี่ยเขาเรียกอะไรชุด
บอกแล้วชื่อ
อ๋อ ไม่ได้รอบนี้ ไปลูกไป
มามาถ้ามามาจะ search Google Map อะให้มามา search ว่ามัสยิดนูรุนหุดานะและอย่า search ว่าสอนสมบูรณ์ไม่งั้นมันเป็นอีกอันหนึ่ง
ไปเรารีบไปกัน
ไป
เดิน
เนี่ย ที่จะบอกไง พวกเนี้ยคือไม้100 ปี
ตรงไหนลูก
มันเป็นไม้แข็งแรงเนี่ย
ต้นไม้หรือไม้
เป็นไม้ ที่สวยสร้างอันนั้นอ่ะ
ไว้สร้างศาลานี่เหรอ
อือฮึ เป็นไม้100 ปี
ทำไมถึงเรียกว่าไม้ร้อยปีอะลูก
มันเป็นไม้สักอะมันเป็นไม้ที่ทนปลวกกัดไม่เข้า
เหรอ
มันเคยโดนระเบิดมันก็ไม่แตกเลยสักนิด
ปลวกกัดไม่เข้าแล้วทำไงถึงจะ กัดเข้าอ่ะต้องเป็นตัวอะไร
ไม่รู้ แค่อย่างนี้
อ๋อแล้วข้างในมีอะไรอีกอ่ะพาป้าไปดูหน่อย
ไม่มีอะไร แค่นี้ มัสยิดมันจะเป็นเหมือน ศาลเจ้า วัดอย่างนั้นนะเป็นของคนศาสนา มุสลิม อิสลาม ไปอย่าเดินเร็ว
หนูบอกว่าไม้ทำจากไม้อะไรนะ
ไม้สัก
ตรงไหนบ้าง
ตรงนี้เนี่ยไม้สัก
อ๋อเหรอใช่หมดเลยเหรอ